ดักดักเลย ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง สวัสดีเจ้าคลิปนี้อยู่กับแพห้าบรรณาเจ้า เจอบรรยากาศกลางทุ่งนะเจ้ารออยู่กับนันจิ้วเจ้านะ ขับรถอยู่ ไปวันนี้ว่าจะพาไปหาปูนานะเจ้านี่ไปมายามแรงนะเจ้านี่บรรยากาศ ถนนจะเปี้ยนะเจ้าเพราะวันนี้ตอนเช้าฝนตกหนักขนาด ว่าตั้งใจว่าจะหาตามปลาเข้านี่แหละโซนปลาเข้าหรือว่าเป็นโซนนั่นก็ตามห้องห้องเมืองก็ เดี๋ยวถ้าเจอโมงตรงไหนก็จะหาตรงนั้นแหละ แต่เข้าของงามแล้วน่ะ คราวนี้เริ่มเรืองเริ่มนี่แหละ แต่โซนปูนมันออกมาแล้วทหาร น้ำท่วมโดนน้ำไป อ๋อ อ้าวไปได้อ่ะ ไปได้อ่ะ <laughs> มันตั้ง
กินอ่ะ
มันตั้งมันจะม่วน <laughs> มันจะมืด อันนี้เหรอ ติดลมแล้ว เนี่ยไปถึงไหนเดียว ไปได้เหรอ
ท่วม น้ำมันตกฝนตกใส่
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวปีจอยดันมา เด้อ อ่ะ
จะบอกว่ามันเป็น ล่อ
อ่ะมาละ
เบรกเบรกนี่ก็
มาพอละ ตักฟังเนี้ย หาตาปลาเข้านี่แหละแล้วก็ลืมไหนก็เป็นในห้องเนาะ ปูเขา เข้าหูโอ้มันเข้าหูหูลึกมาก นี่ รู้เจ้าเนี่ย ที่เราต้องไม่ใช่นี่ เออ เออออกไปละ ได้กันเนี่ย โอ้หัวเชอรี่โอ้โหไง น้ำไหล เอาเนี่ยละ เหมือนจะโผล่ออกจากหูเนาะ
ไม่รู้ไม่รู้น่ะ
นี่ไง แต่ก็
ต้องดักไว้เนาะ
ดักดักหูเลย
อ๋อเถอะ
ตัวนึง โอ้ วันนี้ถ้าตีว่าจะหายากนะถ้าเขาไหลจับนะ
แม่น
ใช่น้ำนักเจ้าเนาะ ไปใช้นะเจ้า ว่าอยู่สูงสูง
อยู่เข้าเข้าเขาเนาะ
ได้แหละ นี่ โอ้สามแกน เออโอ้ยแต่แต่ ตัวนี้ โอ้ย ตัวน้อง อืม โอ้ยปูไข่ ปล่อยปูปูนิ่มจอมเอา มาตัวนึงตัวนึง นี่ นี่ ระหว่างที่เราใหญ่โมงเจ้าจบงานจิวเจอได้ยัง ปู สองตัว พอแล้ว แต่ว่าน้ำยังใสยังน้อยอยู่นะเจ้าเนี่ยเนี่ย น้ำแดงน้ำขุ่นนะน่หน้าแน่หน้าแน่ ได้ก็ได้ก็ ตันตัวตันตัว
ตัวนั่นทันแล้วแต่ตัวไม่ทัน
พนักงานต้อนรับมาแล้ว <laughs>
เห็นไหม เนี่ย นะ นะ เนี่ย
ฮะ
มันก็อยากจะเล่นกับเขาไงแต่มันมัน
ไอ้ดุกดิก
กลัว
ดุกดิกเอ้ย ไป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  เอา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 ไปไปไป
แล้วก็มันเนี่ยเอาอาหารนี่มันกับวันเดียวมันก็ติดแล้ว
เอาเอาเอามันเหี่ยวหน้ากล้องแหม มาเด้อดุกดิกเอ้ย
เห็นไหมเล็ก นี่นะ
เฮ้ยนั่นตัวนั่นตัวนั่นตัว อยู่ตตอนนี้ตอนน้ำนี่น้ำน้อยๆนี่นะ อืม เนี่ยไปถึงเป้าที่เขาจะหา เป้าหมายเป้าหมาย จี้ไปว่าจอดตอนนี้หาดีกว่า เอาบ่อ่านจอดนี่จอด
สองตัวเนาะ
นะเขาจอดตีมาเลยบ่เขาก็ค่อยหาไป เออ
ตัวเนาะ
ตีแพงไปหาตะกี้เจ้า ประมาณนี้ ไปเดี๋ยวแพงจะเอาใส่กระสอบก่อนนะเจ้าตอนนี้เขาย้ายโมงเนาะ เนี่ย แต่คิดว่าวันนี้บ่ค่อยต่อได้แล้วเพราะว่าฝนมันตกแห้งเจ้าน้ำมันไหล ไปเจ้า ต่อบ้านน้ำห้วยตรงนี้ที่แพงมาหาในน้ำยังใสอยู่นะ นี่ดำๆนะ โอ้โห อืม อืม ล้างนะ
หลังต้นเข้าเนี่ย
เดี๋ยวหอกนี่นะเจ้า ก็มี อ่ะตัวนะ โอ้โห ตัวนึงตัวนึง นี่ กล้าหมากเลยเจ้า อืม เพชอบบรรยากาศแบบนี้แล้วเจ้า นาข้าว เคี้ยวขจีเลยเนี่ย แป้งนี่กำลังออกรวงนะเจ้า ข้างหลังคือภูเขา มีโซนที่แพงหานะเจ้าเนาะอยู่ใต้สวนแพงเองนะเจ้าเนาะสวนแพงเองอยู่ข้างบนนิดน้อยหนึ่งนะ ตัวนึง นี่นิ่มตัว
แต่ว่าเขาไปตั้งหลุมมันอะ
ใช่แต่ว่าเขาไปตั้งรูปนะ เขาเขากลับแล้วบ่เนาะ นี่หารอบสอง ผลงานเขานะเจ้า นี่รอบสองแต่รอบแรกตะกี้แพ้เอาใส่กระสอบไปแล้วนะเจ้า ปูเฮา แพ้คิดแบบแพ้น่าจะหาเพียงตัวอี้ก่อนนะเจ้าแล้วก็ตอนแรกตั้งใจว่าจะมาใต้มาส่องไฟแล้วก็เสียความรู้สึกว่าวันนี้น้ำไหลเจ้าเพราะว่าเนื่องจากเจ้าฝนมันตกเนาะ อ่ะน่าจะเสียแหงเปล่า นะ เก็บแหงไว้ดีกว่านะเจ้าเนาะเอาละเจ้าเนาะได้สำหรับคลิปนี้นะเจ้าแพงก็ขอฝากคลิปเพียงตัวอีเจ้าเนาะขอบคุณทุกการรับชมแพงจนถึงท้ายคลิปนะเจ้าเนาะอ่ะคลิปนี้แพงขอตัวลาไปก่อนสวัสดีเจ้า ไปกลับบ้านเดี๋ยวบ้านกันเนาะ กลับมาถึงบ้านแล้วเจ้านี่ แพงใส่ใส่นะเจ้าใส่ใส่ไว้แล้วก็ใส่อันนี้เอาไปใส่ไว้แต่อันนี้ไปละ โดน ก็โดนหมาครบนี่ไตมันในตัวหนึ่ง ฮะ เพลงเอาก็ไปเอาหลอบกบเจ้าไปใส่ดู ลองเอาหลอบกบไปใส่ดูนะเจ้า เนี่ยได้อยู่ ไปใส่ตอนใส่น้ำแห้งเจ้าใส่ไปใส่มาน้ำไหลอุ้ยจิ้วนี่ออกมาแล้วเนาะ ใส่นี่เนาะอันนี้ไปใส่ นี่หลายอยู่นะเนี่ยใส่นี่เนาะ ฮะ มาได้ นี่ มาใส่นี่เนาะ แต่เอาโค้งไก่ใส่นะเจ้า อืม ได้ได้ขาบเลยนะมันนี่นะ ดอกกบพอเนาะ ข้างก่อนเห็นบาวไทยบ้านนะเจ้าไปใส่กบแล้วเห็นว่าได้ปู แค่ก็เลยลองเอาหลอบกบใส่พอ นะ อืม น่าจะได้โลนึงได้ก็จิ้วเนี่ย แต่ว่า ประมาณนะประมาณโลหนึ่งนะมื่อเนี่ยนะ ได้กุ้มขาบอยู่นะได้กินอยู่นะเจ้า นี่ผลงานเฮา นี่ใส่กำเดียวเนาะแพงใส่หมอเมินนะเจ้า